สีหน้าแม่ออกอาการมาก ปุ้มปุ้ยพรรณทิพา หลังได้ลูกสาวสมใจ เรียกได้ว่าสมกับความตั้งใจกันเลยจริงๆ พ่อแม่ปุ้มปุ้ยและพ่อกวินดูวานที่วางแผนไว้ว่าจะมีลูกคนที่สองให้เป็นเพื่อนเล่นกับลูกชายน้องไซอันบลูได้เติบโตในเวลาไล่เลี่ยกัน พร้อมทั้งมีข่าวดีส่งท้ายปีเพราะเจ้าตัวได้ตั้งท้อง โดยที่น้องไซอันบลูก็กำลังจะมีน้องแล้ว เพราะว่าปุ้มปุ้ยกำลังตั้งท้องลูกคนที่สองกลายเป็นว่าที่คุณพ่อคุณแม่ลูกสองไปเป็นที่เรียบร้อย โดยทั้งคู่ก็ได้มีการโพสต์คลิปโมเมนต์ที่กวินใส่หมวกแล้วโชว์คำว่า Dad บนหมวก ก่อนที่ปุ้มปุ้ยจะหยิบภาพอัลตราซาวด์เจ้าตัวก้อนให้ได้ชมพร้อมกับเขียนแคปชั่นไว้ว่า number two ซึ่งในคลิปดังกล่าวปุ้มปุ้ยก็มีการใส่หมวกที่มีข้อความเขียนไว้ว่า Mom ด้วยเช่นกัน จนปัจจุบันตอนนี้แม่ปุ้มปุ้ยก็ได้ทำเซอร์ไพรส์ให้กับแฟนๆ ด้วยการจัดงาน Baby Shower เฉลยเพศลูกคนที่สอง โดยการปล่อยคลิปที่เป็นสีขาวดำเพื่อให้พี่ๆ เอฟ ซี เดากันเล่นๆว่าได้เพศอะไร โดยที่กวินก็บอกว่าอยากจะได้ลูกชายอีกคน ขณะที่ปุ้มปุ้ยก็อยากได้ลูกสาว ส่วนน้องไซอันบลูก็บอกว่าอยากได้ทั้งสองเพศ งานนี้สีหน้าอาการแม่ออกมาก ดูตกใจสุดขีด เพราะจากรอยยิ้มแก้มปริในตอนแรก พอได้เห็นเฉลยรอยยิ้มนั้นก็หายไปในทันที ส่วนพ่อกวินก็หัวเราะชอบใจใหญ่ แต่ที่หลุดโฟกัสนั่นก็คือน้องไซอันบลูที่จะสนใจเรื่องกินซะมากกว่า เอ็นดูจังเลยลูก
The way you love.
แถมปุ้มปุ้ยเองเธอก็ได้ถือโอกาสในวันคล้ายวันเกิดของลูกชายน้องไซอันบลูที่อายุครบสามปี ได้ออกมาเฉลยเพศลูกคนที่สองในท้องให้แฟนๆได้รับทราบกัน บอกเลยว่างานนี้ทำเอาแม่ถึงกับกรี๊ดได้สะใจมาก เพราะว่ามาเหนือดวงก่อนที่จะมีการนับถอยหลังและเฉลยด้วยสเปรย์สี ซึ่งผลปรากฏออกมาว่าเป็นสีชมพู ยืนยันว่าลูกคนที่สองเป็นเด็กผู้หญิงสมใจคุณแม่ปุ้มปุ้ยทำเอาแม่เต้นใหญ่ไม่เกรงใจแล้วลูกในท้องเลยแม่ จากที่ไม่กล้าฝันตอนนี้ถึงกับลั่นเหมือนถูกรางวัลที่หนึ่ง นอกจากนี้ก็ยังมีลุงเต่าและอาป๊อปปี้เพื่อนร่วมสมาชิกทีทูวันมาร่วมลุ้นในงาน baby shower แถมยังเป็นเฟรมที่ละมุนสุดๆ พอรู้ว่าได้หลานเพศอะไรก็ดีใจกับพ่อแม่ด้วย
เพราะรู้จักกันมานาน ก็ไม่เกี่ยวเลย ไม่ได้รู้ตั้งแต่เป็นเด็กว่าจะโตขึ้นมาจะมีลูกสองคนเป็นผู้ชายผู้หญิง
แถมปุ้มปุ้ยเองก็ยังมีการแง้มแซวในคอมเมนต์ด้วยว่าเดี๋ยวจะจัดลูกชายให้อีกคนให้ครบแก๊งทีทูวันเลย งานนี้ถ้าเกิดว่ามีลูกสาวออกมาเดินเล่นก็คงจะน่ารักเกินต้านเป็นแน่ เพราะว่าแค่มีน้องไซอันบลูเข้ามาเติมเต็มก็เรียกได้ว่าสร้างสีสันให้กับบ้านสุดๆ ยิ้มทีก็ทำเอาพี่ป้าน้าอาใจละลายกันเลย เผลอแป๊บเดียวน้องไซอันบลูก็จะเข้าสู่รั้วโรงเรียนแล้ว เติบโตมาเป็นเด็กที่น่ารักละมุนบอย มีจิตใจดี งานนี้ถ้าเกิดว่าน้องไซอันบลูมีน้องสาวก็คงจะเป็นพี่ชายที่แสนดีละมุนบอยแน่นอน แค่ลูกคนเดียวยังช้ำหัวใจขนาดนี้ มี เอฟ ซี รอคอยเป็นพี่เลี้ยงออนไลน์มากหน้าหลายตา ยิ่งถ้ามีหนูน้อยเข้ามาอีกคน แถมยังเป็นลูกสาวด้วย แม่คงจะจับแต่งตัวกลายเป็นคู่แม่ลูกเพื่อนซี ก็คงจะเพิ่มสีสันให้กับบ้านปุ้มปุ้ย แล้วก็กวินเป็นแน่